คำมาจับเนี่ย
หัวมันนี่แหละ จับยังจับแล้ว
เอา
นี่คนละตัว
อืมคนละตัวคนละตัว
เอาหางเอาหางสวม
ตัวเดียวกันหรือมั้ง
เอา
คนละตัวพี่
คนละตัวคนละตัวโอ้
เอาง่ายมันอยู่นี่เลย
นี่ครับ
มันอยู่เป็นกลุ่มอยู่กันเลย
หลายปะ
ไม้ครับผม
ดูดิ โอ้ หลายแท้เนาะ ปลาคอก็ได้เด้
ผมก็มัน
เพราะมันมีตัวบักใหญ่เนาะ ผมตัวน้อยปลาสวัสดีครับพบกับซ้อมแม่นะบ้านยางครับมื้อนี้มาหาปลาครับมื้อนี้ มาล่าปลาคอครับ บรรยากาศ งามๆครับ บรรยากาศหนาวๆ นี่เป็นไร่ผักประเทศบ้านเขาแล้วเนี่ย โอ้ยหมกฮุ้งครับไม่หมกใหญ่เลย แล้วการปลูกผักครับ งามๆ
จักรยาน กระต่ายเหรอ
มาเบิ่งครับ การงามเลย
ลง
เอาครับมาเบิ่ง ตอนได้โตครับ นี่แก้หนาวแก้หนาว
กูหาปืนหาอะไรที่จำไฟที่ไหนเนี่ย เอาเอาแหมาอย่างโทรไป
เด
ฮะ
หืม
เนี่ย
น้ำใสดีอยู่เนี่ย
ไม่ถุงมือเนี่ย
อากาศงามครับ ใส่ถุงมือ
ปล่อยบ่
รอลุ้นตอนได้โตครับปลาคอเรียนลูกๆหลายนี่นี่ เราเบิ่งตอนได้โตนะครับ
ไอ้อย่างเงี้ย
อ้าว หายแล้วบัดเนี่ย เฮ็ดแล้วเฮ็ด หลุมลึกแล้วเนี่ย
มาแจกไหน
บรรยากาศงามดีใช่เนาะ
ว่าไปเห็นคนนี่ก็ว่าโอ้ เบื้องเดียวที่นี่
เราเคยไปกันละ
เพิ่งสอบ
เนาะเคยไปบ่ เออ เขาไปก่อนเจ้าแล้วเจ้าไปที่หลังเขา
ไหลเลยมันเอาง่ายกว่านี้
อยากสวดไงหลุมลึกเห็นไหมเนี่ย บรรยากาศงามดีใช่ป่ะ
โอ้ยครับ
ไปที่ไหนไปที่หลัง
ไปฟ้าไป เดี๋ยวลอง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 ทอดตัวนี้ดูครับ ปลาขาวกันครับ เจ้าตัน <laughs> จะเตียกป่ะคุณน่ะ
เอาหน้ากากสมมุติเป็นอย่างนี้นะ
ทางบ้านเหี่ยว โอ้แตกด้วย <laughs> เขียนสิว่าแตกละ
นำเลยวันข้าวได้วันหอบ
หาเบิ้ง
ข้าวเบิ่งเลยไม่ต้องกิน
เนี่ยว่าเป็น
ไว้มุดได้อยู่ครับ
มีไหม
ตึกตึกว่ะ
ตึกวะ
ตึกตึกนู่นน่ะเนี่ย
มีวะ
หาขีด
<laughs>
เข้าพอ
ตึกวะ
บุดปองขาดว่ะ ปลาขาว
โอ้ตึกอยู่ปุ่นนะ
มัน
เอาอะ
ก้อนหินเนี่ยว่ะ เออ เวลาเขาข้าววางที่มันก็รอดของเลย
ปองขาดมีอยู่
มีวะ
มีปองขาด
เบิ่งรุ่นเบิ่งมีบ่ครับนี่
มี
มีมี
นิดหน่อย
ใส่ โอ้ปลาปลาอย่างงามเหรอ
ปนิน
ไปยังงามนะ
ปนิน
เออนี่นะ
โอ้เดี๋ยวเบิ่งช็อตเด็ดครับ
ใส่บ้านใดเข้าใดนี่
ไม่
ครับอะไรปลาคอครับ
ตัดทิ้งไหมที่มันเลยมานี่
อันหยุด มีวะต่ำวะ เนี่ยหาอยู่หากิน
สุดแล้วนี่
สุดแล้ววะ
เฮ้ยครับ
สิได้บ่ได้ครับเห็นแดงคนนี้ตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่เด้ แต่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาเนี่ย
แล้ว ปลาคอมันไม่ดีคืออย่างนี้
อืม เอาลงได้ป่ะ ศูนย์ป่ะ บ่ศูนย์นะมันบ่ศูนย์
คุณ
นี่พี่
เหยียบมัน มันมีเนี่ย
อืม ฟ้าอีกแล้ว <laughs>
ใครว่า
นี่ว่าพี่เจ ปลายัง ปลาคออ่ะ
ดานด้า
ลุกไปมันเป็นหลังป่าเลยแต่ว่ามุมซ้ำนี่นี่
สุดแล้วพี่ น้ำมันแห้งมันเข้าเข้าถึง
ฟ้าวอีกแล้ว
เป็นที่
อยู่อยู่นี่
เอาครับ ไม้สองไม้สอง เห็นปะ
ไม่มี
มันต่ำบ่
โอ้ยดำแดงมาโตเลย
ฟังดีๆเด้อ
ตำบ่ ตีนหัวร้อยตี โอ้แต่เสียดายแท้ โทษนะเจ๊ไหลๆมาปลาหินใหญ่อยู่เนี่ย
เนี่ย
แน่นอน
มันยากแล้วมันขึ้นมาไปเนี่ย
มันเป็นหยัง
มัน มันยากนะอันนี้แหละไอ้บอล ก็
ปลานิลใหญ่วะ
ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเราตัดแล้ว
ไม่ได้นะมัน เดี๋ยวเกียร์มาเออ
ปลานิลใหญ่ครับ
หลักด้วยหลักด้วย
ตัวใหญ่ป่ะพี่
ที่ไปนู่นเลย
หลัก
โอ้ไงได้เสเบิ่งมึงเนี่ย ใช่พี่ ไงวะ โอ้หมอสีตัวน่ะ ได้ปะ ปลาคอปะ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เอาขาเข้าไปเลยขาเข้าไปเลยอย่าคว่ำอย่างนี้เดี๋ยวมันจะโดดโดดโดดขึ้นมา ขาเข้ามา
ได้ปะพี่
ปลา
อาจจะได้ไหม ใช่ โอ้
อยู่ใต้อยู่ใต้ตีนล่างตัวหนึ่งตัวใหญ่
ปลาขาวตี รุดจ้อย
อยู่ใต้ตีนล่างตัวหนึ่งตัวใหญ่
ทางไหน
ใต้ตีนล่าง
นี่บ่
<laughs>
อันเนี้ย
เพิ่นเป็นปลาขาวน้ำลาพุ่นตีนั่นละถึกแล้วนะ ได้ปลาคอ อู้ปลาคอป่ะ ฮะ
อันนี้อันนี้เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาที่มือผมที่มือผมครับเอาที่มือผมเริ่มเลย
ปลาคอป่ะ
ที่มือผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
งุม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 มาแล้วเนี่ย
มาคอพี่
นี่
ได้ป่ะ
เราจะเอาเอาเนี่ยตะข่ายไปตรงโน้นก่อนไหม
นี่ตัวนึง
เอาตะข่ายตรงนี้ฮะ
นี่ตัวนึง
ปลาคอป่ะ
ปลาอะไร เราต้องใช้บีบไอ้นั่นน่ะ ไอ้
จับดูหัน
เอามือ
ขยับทำไม
ความรวยขาผม
โอ้ไงเลย มานิน
ใหญ่ไม่ใหญ่ จับไว้จับไว้จับไว้ เดี๋ยวไอ้นี่ม้วนไว้ก่อนดีกว่าไหม
ใช่พี่ โอ้บักไงเลยว่ะ
อืม
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด
อย่าไปทักอย่าไปทัก อย่าไปทักอย่าไปทัก
โอ้ย
อย่าไปทักอย่าไปทัก อย่าไปทักอย่าไปทัก
อุดักอุ้ย
นั่น
เอาเฮขึ้นเฮขึ้น
มันจำไว้นี่เลย อย่าไปทักอย่าไปทัก อย่าท้วง มึงอย่าไปท้วงนะ ท้วงไม่ได้นะพวกเนี้ยบอกให้ พวกนี้ท้วงไม่ได้นะ
อืมแบบไงเลยครับ
มาเห็นเนี่ยเข้านี่อยู่เนาะ เอายังไม่ได้บ่
เหยียบตีนดี
ตัวขนาดเลย
น่าจม
โอ้อยู่ข้างนอก เร็วนี่
บออยู่ข้างในแล้ว
ๆฮะ
เร็วกว่านี้แล้ว
หาเปล่า
ตัวตัวมันอย่าง
ออกไปแล้ว
เออ
โอ้บักไงเลยว่ะ
ออกมาไม่ออกมา
คนละตัววะ
ได้ได้ที่ไหน
อืม
โอ้แห่ผมโอ้ผมมาอยู่เนี่ยแล้วมันรอดน้ำใหม่นี่แต่ว่าตรงนี้มันตรงนี้มันสูงเลยมั้ง
เอา
ไปนี่หาหาไปเจอ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่มาหาใหม่คนจะอยู่คนจะอยู่นี่ก็ไป
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
โอ้ยตัดไปครับ
เอาช็อตเด็ดช็อตเด็ดแล้ว
ไม่เป็นไรผมไม่ได้หัก
มาขอไง
หักกูไปดู
มันหลุด มันหลุดมืออุ้ยคำมาคำดอกเดียวอะนะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
การไป
เอา
อย่าปล่อยมือการไป
อืม
เอาดีๆนะพี่ไทย จกเหงียกเลยจกเหงียกก่อน จกเหงียก จกเหงียกแล้ววะ
มันติดข้อกิ่งอะนี่
เดี๋ยวนะถ้าคุณปล่อยนะ
จกจกเหงือกจกเหงือก
มันจับเนี่ยพอมันติดเนี่ย
จำไว้ก่อนก็ได้เรา
อย่าตะเกียบอกเดี๋ยวอย่าตะเกียตัวลือเหียตัวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แผลนี้นี่เอาไว้เอาไว้
ยิ้มย่อยๆว่า
นี่เอาขาเข้าไปก่อนแล้วมันจะมันจะ
นี่ดูมือแกไหม
เออ
เอ้บอกอุ้ยคำมาจับเนี่ย
นี่แหละ
จับยัง
เอาละ
เอาอุ้ย
มีคนละตัว
คนละตัวคนละตัว
เอาหางเอาหางสวม
ตัวตัวเดียวกันหรือมั้ง
เอา
คนละตัวพี่
คนละตัวคนละตัว ตัวนั้นใหญ่กว่านี้เนาะ
โอ้นี่ตัวนั้นไม่ตัวนั้นไม่ใช่แหลมแหลม
เนาะ
อันนี้มันถุงนี้มันจะรอดไหมเนี่ยเนี่ยเป็นรูเป็นรู
อืมส่งไปตาอยู่บ่น่ะ
นี่อยู่ด้วยเลย ผมไปเช็คดู ลองลองม้วนใหม่ดูม้วนใหม่ดูเผื่อจะมีอยู่
ไม่
อยู่ดินอ่อนนี่ อยู่ดินอ่อนนะ
ในดินนี่ มันไม่ไปไหนแล้ว
อยู่ดินอ่อนใช่ไหม
นี่
ว่าแต่ขอนไม้เขาดูอยู่ นอนมัน โอ้นอนนี่จนจนเป็นไอ้เนาะ
เป็นยัง
เป็นเหลี่ยมม่วงเลย
มันตกเข้าไปในนี่ แล้ว ไปเหยียบข้างล่างหมดเลยมันมีดินอยู่
ถ้ามันเป็นดินที่เนี่ยปลาคอมมักอยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นหินมันก็อยู่
เห็นอยู่
ฮะ
เห็นอยู่ในรู
เนี่ยมันอยู่ตรงดินเนี่ย เนาะที่นอนมันเอียง
ถ้าเห็นหูมันน่าจะ
เออ
นี่หัว
ที่นอนเอียง
ดูนะ
ไปไหน
เงียบแล้วบ่
ตอนนั้นผมเดินมานี่มันมันวิ่งมานี่นะ เข้ามานี่เนาะต้นต้นบอดมัน
ดูยัง อ่ะอันนี้ลองปิดลองปิดดูลองปิดดูล้วล้วไอ้
ตัวหนึ่งน่าจะออกไปแล้วล่ะ
เออ
มุมข้างหลัง ปิดไว้
เนี่ยพี่นะ
ตามก็อ้อมอยู่
<laughs>
มาจากตรงนี้เลย
ศูนย์บ่ ใหญ่บ่ ขาวคือนิล ที่น่าสงสัย
มันอยู่ข่อยแบบ
ตัวใหญ่บ่ โอ้บักใหญ่เลยว่ะ
มันเล่นพืชเลย
คือปลาคาบเถอะว่ะ ปลาคาบติเหรอ
เอาป๋อง
อันนี้ปลาอย่างนี้
พี่ไทยอยู่ข้างหลังพี่เลย
ฝั่ง
ตรงไหน
ลายครับลาย
เฮ้ยปลามันอุ้ยไปแล้วปลายังมันลอยขึ้นบนน้ำเนี่ย
ขาว
มันวิ่งลงบนน้ำไหม
ขาว
เออตัวใหญ่ตำค่อยตึกสุด
เออ
เอาไปก้อยเนาะ
มันมาอยู่ ถ้าปลาคอมันอยู่ตรงใกล้น้ำ
ยังแซ่บดิ
นะ
ไปก้อย
มันเร็วที่ไหนเลย นี่นี่จริงจริง
ตอนนี้ไม่ต้องกลัว
มองตีนไข่มันอยู่
เหยียบไปแล้ว
อุ้ยคำนี่ไง เฮ็ดให้บาดเสียวตลอดเลยอุ้ยคำเนี่ย
นี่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 
น้ำ
ป่า
น้ำมันไหลลงมาเรื่อยๆเนาะ นี่เย็นดี
อุ้ยมันแล่นเร็วเนาะ
<laughs>
อืมจะไปสวาย
จับผิดได้เดี๋ยวขนร่วงเลย
ตีนตีนตีนอันนั้นตีน
เอออยู่อยู่ อยู่แถวนี้แหละมันเลาะไปเลาะมาเนี่ย
เออวิ่งนี่เลย เราเอาได้น่ะเอาตะไคร่คุบลงไปเนี่ยคุบลงไปเลย
เออ
ยัดยัดลงไปข้างในแล้วเนาะ
จะได้
ปล่อยยอยอมาเออยอมา
เอา
เออปล่อยมันไป เออแค่นี้แหละ
พี่พี่ดึงนี่ไปเนี่ย
เจอเลย ปลาที่มันลอยขึ้นบนมัน คือ
พอปะ
อืม
คือเงียบใช่ เฮ้ย หนุ่มมันหนุ่มตีนข่อยตัวนึง
มันวะ
เออไม่ได้กลับขึ้นแล้ว
ปากไม่ไทยวะ
บ่บ่แม่น
ปลาตีน ตีนค่อย
ตีนตีนอันนั้นตีน เนี่ยถ้าตีนกันเว้ย
อืม มันอยู่ไหนวะ ใหญ่ไปคุณเนี่ยนี่เลยมันชนเลย มันไปหายที่เอง
เออถ้าคุณคือเงียบแท้ เฮ้ยมี
มีแต่ปลาโคนี่
เฮ้ยมีเสียงมีเสียง
ปลาคอ ปลาโค
ปลาอย่างก่อ
แล้ว
ปลาโคอย่างปลาโค
ปลาคือคืออย่างปลาไทย
ขี้โคขี้หญ้า
เออ
ขี้โคขี้หญ้าเหรอ
ถ้ามันถึงสุดแล้วก็เราก็วางลงไป แล้วก็ ไปปลาโคเลยได้มัน โคลูกลังเลย
ไปไหนวะตัวมันเล่นลอยยืดอยู่เนี่ย มันไปไหนวะ
ต้นนี้
ในหลังนี้เปล่า
ใส่ลามเลย เอาแค่เราเลย สุดปะ มันสุดปะ เมื่อกี้ว่าสุดอยู่
ไล่ไล่ออกแล้วก็ครอบมาปลามันอยู่ตรงนี้ ตั้งมันไป
ถ้าสุดแล้วก็ครอบลงเลย สุดยัง
บอกมันหมายมันตาดีนะปลา
ไงวะ ตัวไงวะ ไปยัง
สายตัวมันนี่ ต่ำแล้ว
เนี่ยมีตัวนี้ ไปไปไปไม่มีก็ไปนู่น
แอบโอ้เจ๊ ตัวอยู่
นู่นไปนู่น ไปฝั่งนู่น
เอาไงครับ เอาครับ ช็อต ใส่ หาแล้วช็อตเด็ดเลย อีวะ นี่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 ยึดตีผมนี่ล็อกไปแล้วเนี่ย
นี่นี่
เออเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
เห็นอยู่ เห็นแล้วนี่ตัวหนึ่ง
เห็นปะเฮ้ยอันนั้นมาแมนนั่นมาคอยไง
ไว้
เห็นว่าตีนคุบได้เห็นว่าเอาตีนหนีบไว้
เอามันก็เล่นเข้าล่องปิ้นเหรอ
โอ้ยอีพเมนปานินเนี่ยนะ ไปยังนะ
ปากกา
โอ้หมกเหลี่ยมนี่ ดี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 
โอ้ยหลุดไปแล้ว
ตายังหวะไม่สั้น
ดูเข้าไปแล้ว
เอาเฮ้เฮ้เฮ้
โอ้สวัสดี
เปลี่ยนไม้ บรรยากาศงามดีเท่าเนาะ
หาสิ ที่ไหนมาเนี่ย
อืม บรรยากาศสวยๆครับบรรยากาศสวยๆ
ไงไป
โอ้มันเล่นตื้นคนอยู่ปลา
หืม
ปลานี่มันแค่เนาะเจ๋เนาะ ว่าอยู่นี่มันแค่อีดีปลานินน่ะ
งั้นใช่อันนั้นไหม
ฮะ อะไรเดี๋ยว
ตั้งบรรยากาศ
โอ้
นี่แหละมันเข้าไปนี่เหรอเกียร์
เข้าไปไหนนะ เข้าไปไหนกัน
อันนี้น่ะเข้าไปเนี่ยเกียร์
ตัวใหญ่ปะ
ใหญ่เติบอยู่ซ้ำนี่แหละซ้ำรุ่นนี่แหละ
นั่นนะ ทำพี่ทำพี่
มึงเอาแห่ลงไหมมึงเอาแห่บอกครอบลงมาท่าน
บอกเผื่อคนหนึ่งเอาขาลัดจุพี่ไหม
โอ้ยตัวใหญ่หนึ่ง
ตัวอะไรตัวอะไร
ตามมานี่เลยเนี่ย
กำก็หินบ้างกูอ่ะ
ปลาปลา
ในรูหินมันมีรูตรงนั้นแหละ
เห็นบ่
อืม
ได้เหมือนเนี่ยให้แมน
เอาใส่ เอานี่บ่
เห็นมันเนี่ย
มีรูอยู่ ก็หินไงเนี่ยนั่น
อันนี้ไงแท้เนี่ย ได้ไหมพี่
ออก
ได้ไหม
บล็อกออกข้ามมาหิน
เฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวตีนผมเนี่ย
ไหน
หรือขี้หรือหินวะ
อืมอืม อันนี้ข้ามชื่อ
เดี๋ยวไม่ใส่ นี่ไม่เอา
ป่าอย่างว่า
เอามาเอาได้ปะ นี่ไงไง ใส่
เดี๋ยว
เอาข้างบนน่ะข้างบนน่ะข้างบนน่ะ มันลงไป
โดนแท้
ไม่ ตอนนี้เนวแมน ปะซิวไม่ได้จับไงปะนั่น
ได้ปะ อืม
มันสวยก็
ลายเลยนี่ลายเลยครับนี่
ตัวเดียวนี่นะ
ใส่ โอ้บอกไงได้ไหมโชว์นี่
บาดตีนแก้ว
โอ้ย ใส่อันนั้นใส่อะ เดี๋ยวใส่ดิ
ได้เอาถุงมา
บาดตีน แก้ว
เลือกบ่
ก็ซ้ำน้ำมาดานดอก
เอาก่อนโอ้ยเถอะ อืมเท่ได้เจ้าอ่ะ
แก้วมีแก้วเลย
แต่ไม่ใส่รองเท้ามาน่ะ
ซ้ำน้ำบาดาลมาจ้า
แต่เบิ้งในปลาในไหลบ่ ปลายัง
อันนี้
มาถุงมา
เอา
มันแน่นแน่นจะปล่อยมาเป็นถุง
พี่ไปเหยียบแต่ผมถือเองมันอยู่ฝั่งนี้นะพี่เนี่ย
เดี๋ยวอยู่พุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวปลากัน
เอาตีมาสุกเนี่ย
อุ้ยเตรียมมาสุก
อยู่นี่เหรอ
เออ
ใส่ปลาตะเกียบ โอ้นี่น้อยใส่ยกขึ้นเบ้างไหม ใส่
จะไว้นั่น
จับเองฮะ
นะมาไปจับเอง หลายอยู่ครับ
เอาตีมาสุกไว้
มีตัวงามๆ ที่มาสุกไว้
เออ
เออ เก่งเถอะว่าเจ้าแม่
ตีแหเลย
เนี่ยอันนั้นนะไอ้ตัวอยู่ไหน
เอาละเจ๊ขับไป โอ้ ไงครับ หลายปะ
ตัวนี้ตัวนี้
ไงปะโอ้สีลม หลายครับหลาย มีรุ่นใหญ่เลยนี่ โอ้ป่านนี้มันอยู่นี่เนาะไปเนาะ
อืม จับที่ยังเตะ
โอ้ปลาอย่างเงี้ยงามแท้ นี่ถือได้ไทย
ไป
ปีในตู้ ปีในมือไหน
ได้ป่ะพี่ โอ้ หยกงามๆครับ
ยันตำไหลด้วยจาน
นี่นี่นี่
เอ้ยเอาไปนี้มาเอานี่หรอกเนาะ งามเลยครับ
เดียวก็เอาได้เอา
โอ้ยเอาหมดละ น้ำใส่ก็เอา
เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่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 
ได้พี่ ลูกออสตัวนี้
ทำขากูแล้ว
จัดงามๆ ได้ป่ะพี่ กับตัวใหญ่ป่ะ ตัวใหญ่ป่ะพี่ ถามดูดิ ถามกูดูดิ โอ้ หลายแท้เนาะ ปลาคอก็ได้เด้ เพราะมันมีตัวบักใหญ่เนาะ โอ้ตัวน้อยปลามัน ดำหมดเลย
เกมนอนกูเหรอถ่ายรู้เหรอ
ได้แล้วพี่ออสเนี่ย
โจรแห่
อยู่ป่ะพี่
มาดู
อู้อู้หลุดหลุดรอดักแล้ว รอดักยา
ไปแล้ว
ตัวบักใหญ่มา รอดักทวนมาหนึ่งเหรอ
โอ้ยหลุดมือเลย
งุ้มแม่พี่เก๋
อย่างเงี้ย
โอ้ ตัวอะไร อุ้ยคำก็งุ้มมา อุ้ยคำมาตีนงุ้มเลย
ทำอะไร
ศูนย์ป่ะ ฉันจะเทวาเนี่ยไหม <laughs> บรรยากาศดีแท้ครับ บรรยากาศงามๆหนาวบางใดฉันเด้
ยางระวังเลยนะ
เป็นยัง
เกี่ยวไรแต่ใครเหยียบ
เออตีน ตายอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ตีนไปเนี่ย เห็นปะ เฮ้ยพี่ เห็นปะ ปากก็สั่นสั่น ปากแก้วก็สั่น
ความเสียน้ำแข็งเลย โอ้
สั่นตัวมา
แผงแผงสามก้อน
โอ้ยังหลายวะ เปลี่ยนหมายวะ เปลี่ยนแล้ววะ
แม่งวะเนี่ย
ครับขอจบคลิปครับ จบคลิปแล้วครับ <laughs> นี่นะครับเนี่ยที่ได้นะครับนี่ อืมบักไงนะครับ
ปลาดินนะอยู่เนี่ย
ปลาอย่างนั้นอย่างงามอย่างตะคอครับนี่
ก็มาหนาวเลยบอก
เดี๋ยวเฮ้ย
ไป
ใส่งามๆครับ ปลาอย่างย่างงามครับนี่
มันยังอยู่ตู้เพียบปลานิน
เยอะกันนี่
พ่อบอก
หลายเลยครับ
มะละกอตับกินแล้วนะ
อืม ปลาอย่างนี้นะครับนี่
ไปไปกินที่หอก็ได้ไป พอแล้วบอก
ตัวนึงครับ
พอแล้วมั้งเนี่ย แล้วไปทอดอันนั้นจะสองสามทีนะ
จบคลิปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหาเบิ่ง
คุณนักคว้าคุณ ที่นู่นน่ะเพียบปลานินเนี่ย
อีกบ่อไหมครับ
น้อยบางลงรถแล้ว
ฝากติดตามฝากไลค์กดแชร์นะครับกด
เจ้าของมา
ซับสไครบ์ นะครับ
ใส่มีพัดอยู่นู่นเนี่ย
เจอกันครับบ๊ายบาย
มันก็ไหลไปตามน้ำเนาะป่า